เรียกได้ว่าเป็นคลิปสุดพีคแล้วก็ได้รับความสนใจในโลกออนไลน์อย่างมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปจากคุณครูหนุ่มท่านหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าครูเบล ซึ่งเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะครับที่โรงเรียนชุมชนบ้านแม่ป้ากอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่นะครับหลังจากที่ได้ออกมาทำ challenge ทดลองวิทยาศาสตร์กับเหล่านักเรียนในโรงเรียนนะครับโดยท้าให้นักเรียนนำตะปูจำนวนทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับมาวางอยู่บนตะปูตัวเดียว แต่มีข้อแม้ว่าห้ามเหลี่ยมเด็ดขาดนะครับโดยให้เวลา สิบ นาที ซึ่งใครทำได้นะครับก็รับเงินไปเลย ห้าร้อย บาท แต่งานนี้นะครับบอกได้เลยว่าสุดท้ายเห็นความหัวไวของนักเรียนคนหนึ่งนะครับทำให้คุณครูนั้นงานเข้าเต็มๆเลยทีเดียวครับซึ่งจากในคลิปก็จะเห็นได้นะครับว่าเป็นการทดลองด้วยอุปกรณ์ง่ายๆนะครับก็คือตะปูยาวจำนวนหนึ่งตัว ซึ่งได้ถูกตอกติดไว้กับแผ่นไม้นะครับโดยให้นักเรียนนำตะปูแบบเดียวกันนะครับทั้งหมด สิบสี่ ตัวไปวางให้ทรงตัวอยู่ให้ได้บนปลายตะปูตัวเดียวนะครับซึ่งทางด้านของคุณครูหนุ่มนะครับก็แอบมั่นใจไม่น้อยนะครับว่าคงไม่มีใครทำได้แน่นอน พร้อมกับท้าเด็กๆอีกด้วยนะครับว่าให้ไปเรียกเพื่อนๆมาทดลองทั้งโรงเรียนเลยก็ได้ แต่ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับพอผ่านไปได้ไม่นานนะครับก็ได้มีนักเรียนชายคนหนึ่งที่มาเข้าร่วมทดลองนะครับได้เริ่มนำตะปูที่เหลือนะครับมาวางเป็นโครงสร้างโดยวางสลับกันไปมานะครับซึ่งออกมาคล้ายกับรูปทรงสามเหลี่ยมคล้ายกับหลังคาบ้าน จนครบทั้งหมด สิบสี่ ตัวนะครับแล้วก็ได้นำแผงตะปูดังกล่าวนั้น ไปวางอยู่บนตะปูหนึ่งตัวนะครับและสุดท้ายก็สามารถทำภารกิจดังกล่าวนี้ได้สำเร็จ แล้วก็รับเงินรางวัลจากคุณครูไปจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเหล่าเพื่อนๆนะครับที่มาร่วมเชียร์ต่างตะโกนดีใจกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ และอย่างไรก็ตามนะครับทางด้านของคุณครูหนุ่มก็ได้อธิบายถึงเรื่องนี้นะครับว่าสำหรับหลักการนี้นะครับเรียกว่าศูนย์ถ่วง ซึ่งสำหรับการที่ตะปูทั้งหมดนี้ไม่ร่วงนะครับเป็นเพราะว่าน้ำหนักโดยรวมของมันอยู่ที่ฐานที่ตั้งเอาไว้นะครับดังนั้นจึงทำให้มันไม่ล้มลงมา แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่ศูนย์ถ่วงมันเสียก็จะไม่สามารถรักษาสมดุลเอาไว้ได้นะครับแล้วก็จะทำให้มันล้มลงมาหมดนั่นเองครับ
ทำได้เอาไปห้าร้อย เอาตะปูสิบสี่ตัววางไว้บนตะปูตัวเดียวห้ามเหลี่ยมทุกคนมีเวลาสิบนาทีครับ
เอาตอประตูตะปูเลยมันมันติดกันมันติดกัน กูคือได้กะ
ไม่ได้ไม่ได้วันนี้ไม่มีใครได้กินตังกูแน่นอนไปเรียกมาทั้งเรียนเลยโอ้
ได้
เฮ้ยอันนี้ยากอะเอาไม่ได้กันใช่ไหม
ใช่ทำไม่ได้
ฮ่า
ไข่อย่าไปยากได้เลยครับ
แต่ใช้หลักการวิทยาศาสตร์ทำได้หมดแหละ
โอ้ยจนแขนเปีย
ทำโมสั่งโคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค้อนมันมายังไงไม่ได้ค้อนไม่ได้อ่า
ศูนย์ห่วงบ่ได้
เอ้ย
ก็เหมือนที่เขาจะรู้อ่ะ
สิบสี่นะ
สิบห้าสิบหก
เอาเกินเลยนะนี่เกินเลยก็ได้
ยังวันมา มันต้องห้ามเลี้ยง
การเด็กแล้วนะ กูก็จะทำแบบนี้ใช่ไหม
ไป
ใช่ อันนี้คือเหมือนที่ครูคิดไว้ อธิบายได้นะให้เพิ่มอีกร้อยนึงนะ
ไม่รู้ครับ
<laughs> เราเรียกว่าศูนย์ถ่วง การที่ตะปูมันไม่ตกลงไปเนี่ย เนื่องจากว่าน้ำหนักโดยรวมของมันอะศูนย์ถ่วงของมันอะมันอยู่ในฐานที่มันวางเอาไว้ มันก็เลยไม่ล้ม แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ศูนย์ถ่วงมันเสียไป ถ้าศูนย์ถ่วงมันออกนอกฐานอะมันก็จะทำให้ตะปูมันตกลงไป หรือว่ามันไม่สามารถที่จะรักษาสมดุลได้ ขอบคุณลูกเพจด้วย คุณปาลีดา แล้วก็อาจจะมีหลาย ๆ ท่าน แต่ขอขออภัยด้วยที่จำชื่อไม่ได้นะครับ
ครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์